ยกแล้วสปริงหลุดเบ้าแบบนี้ ต้องบอกว่ามีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้พาพบกับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ คันนี้ช่วงล่างด้านหน้าใส่โช้คซีมา sub tank พร้อมกับสปริงออสซี่มาแล้วครับ แล้วก็ปีกนกเปกัสซัสแบบปรับองศานะครับ พร้อมอัปเกรดจานเบรกเป็นแบบเซาะร่องครับ เพื่อระบายความร้อนที่ดีขึ้น ด้านหลังก็เช่นกันครับ เป็นเบรกจากซีมาดูสิครับ งานเจ้านี้เขาสวยเนียนจริง ๆ ครับ พร้อมกับอัปเกรดจานเบรกเช่นกัน คันนี้นะครับเลือกติดตั้งมาแบบเชื่อมกับเสื้อเพลานะครับ ตอนนี้เรากำลังสร้างหมุดเชื่อมบริเวณเพลาอยู่ครับ ลูกค้านะครับเลือกติดตั้งเป็นแบบบูชยางแขนเหลี่ยม สีแดงนะครับ เพื่อความสดใสเด่นๆ และเพิ่มความกระชับให้กับช่วงล่างครับ คันนี้เป็นสเต็ปประมาณยกมาแล้วนะครับ ประมาณนิ้วครึ่งถึง 2 นิ้วประมาณนี้นะครับ ยกด้วยสปริงยกแบบถูกต้องด้วยครับ เสร็จแล้วออกมาทรงอย่างหล่อคันนี้ดูแบบบึกบึนมากครับล้อยางความสูงผมมองว่า make sense สวยดีครับ ใครอยากหล่อและอยากนิ่งต้อง zlink จาก S.T.B Power เลยครับ